สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ ห้าสิบหก Full Color สโมสรนะครับก็เดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับใครจะคว้าแชมป์ไปครองครับระหว่าง Bayern Munich ของคุณน็อตพบกับ Chelsea ของคุณเต๋าครับ
สวัสดีครับ ผมน็อตจากคลับฮอตสเปอร์ ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
สวัสดีครับผมน้องเต๋าจากโนนหนึ่งครับฝากเชียร์ด้วยนะครับ
เรามาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับฝั่ง Full Color Bayern Munich ของคุณน็อตครับใช้แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คานครับคู่เซนแบ็กเป็นฟรานซ์เบคเบลเออร์กับลูคัสเอเนเดสครับแบ็กซ้ายบิเซนเต้ลิซาลาซูครับแบ็กขวาแบงจาแมงปาวามิดฟิลด์ตัวรับดาวิดอลาบานะครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนลีออนกอเลสกากับโลธามาทิอุสครับมิดฟิลด์ตัวรุกโทมัสมูลเลอร์ครับคู่โซน่าก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กับคาวไฮลูมินิเก้ครับคู่หน้าคู่ฮอตของบาเยิร์นเลยครับคู่นี้ฝั่ง Full Color Chelsea ของคุณเต๋าครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็น base player นะฮะอันโตนิโอลูดิเกอร์กับติโกซินวานะครับแบ็กซ้ายมาโกสอลองโซครับแบ็กขวาลิสเจมมิดฟิลด์ตัวรับตีเอมูเอบากายโกนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนครับเอ็งโกโลกองเต้กับเควินเดบอยนะฮะเดบอยเคยเล่นให้กับ Chelsea ด้วยนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกเมสันเมาส์ครับคู่โซน่าก็เป็นเฟอร์นันโดตอเลสกับติโมแวร์เนอร์นะครับ Full Color Chelsea นะฮะสามารถรวบรวมนักเตะที่เคยเล่นให้กับสโมสรที่เราเลือกเล่นได้ตามอัธยาศัยเลยค่าพลังทีมไม่เกิน สี่พันสามร้อย นะครับเอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของ Bayern Munich คุณน็อตครับเป็นผู้เกียร์ลูกเล่นก่อนนะฮะบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีแดงครับเริ่มเกมจังหวะเคลียร์จะเป็นยังไงลูมินิเกะ double touch หนึ่งคน double touch อีกหนึ่งคนแล้วกดด้วยขวาโอ้โห โอ้โหโชว์เหนือตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับข่าวไฮลูมินิเก้ใส่ double double touch ใส่ครับดูฮะหนึ่งคนข้างหน้ารอจังหวะเข้าเหวอมาอีกหนึ่งคน แล้วยิงแบบเชือดนิ่มๆครับโอ้สุดๆครับตั้งแต่ต้นเกมเดี๋ยวดูมุมนี้อีกทีนึงนะครับบากายโยโก้ครับเข้ามาคนแรกคนที่สองคิดเส้นวิ่งเหวอวิ่งวนอยู่เนี่ย <laughs> double touch ใส่อีกหนึ่งคนแล้ว ยิงนิ่มๆ โอ้ Chelsea ยังไม่ทันได้สัมผัสบอลเลยฮะสร้างความมั่นใจตั้งแต่ต้นเกมนะฮะนี่คุณน็อตลงเล่นเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ทะลุมาถึงคู่ชิงชนะเลิศเลยฮะโอ้โหฟอร์มสุดยอดจริงๆครับ Chelsea ว่ายังไงฮะ Chelsea คุณเต๋าจะแทงให้กับแวนเนอร์ไม่ถึงนะครับ ตัดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Bayern Munich อาราบามองซ้ายมองขวาเลือกไปที่กอเลสกาครับเบิร์นไปด้านในมูลเลอร์กอเลสกาไปทางด้านซ้ายครับลิซ่าลาซูลิซ่านี่ไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับ <laughs> วนหนึ่งรอบครับคืนที่กอเลสกายัดเข้าไปเลวานดอฟสกี้บังแล้วพลิกแล้วจ่ายลูมินิเก้แตะยิงโอ้โหสองศูนย์ โอ้เริ่มต้นได้สุดยอดครับคุณน็อต
Already threatening to run riot.
แล้ว แบบยิงแบบใจเย็นด้วยนะครับไม่ได้ยิงแบบจังหวะเดียวเลยนะจับก่อนหนึ่ง จังหวะแล้วยิงโอ้เสียบเข้าหน้าต่างครับ
What about that, Jim Beglin? It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
ดูฮะ โอ้ โหเลวันดอฟส กี้
They knew, and yet they didn't heed, and they've paid the price and deserve to.
พลิก บัง เตโกซินวานะ ครับแล้วก็แทง ให้กับลูมินิ เก้ ดูฮะ เลวานบังเตโกซินวาแล้วพลิกแทงลูกนี้ลูมินิเก้สอดมาไม่มีธงแน่นอนครับมาโกสลงโซ่เนี่ยห้อยอยู่นะครับ ยิงเข้าข้างหน้าต่างไปแบบใจเย็นครับ สองประตูต่อ
So the lead now is two.
ศูนย์ครับแปดนาทีโอ้โหคุณน็อต
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
ฟอร์มสด จริงๆฮะนี่ ลงแข่งขัน เป็นซีซั่นแรกด้วย นะครับ ไปอยู่ไหนมาครับนี่ สุดๆฮะแต่ว่าเกมเพิ่งเริ่มครับ จ่ายพลาดอีกแล้วครับน้องเต๋าเป็นบอลของคุณน็อตแล้วครับกอริสกายัดไปเลวานดอฟสกี้ฝากไว้มูลเลอร์ชิงเป็นสามเหลี่ยมครับลูมินิเก้จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมก็ไม่
Alaba hoists it forward.
ได้ ครับโดนแย่งไปแต่บอลไปเข้าทางมูลเลอร์มูล
And they've been caught out here. Oh, it's broken, and the finish!
เลอร์มูลเลอร์มูลเลอร์โอ้ย
They are rampant!
โอ้โหเจ็บใจ
And already they're looking to run away with it.
โอ้ถ้าเกิดว่า เรา เล่นแล้วเราเป็นฝ่ายโดนสามลูกในสิบสองนาทีแบบนี้เนี่ยจะยังไงครับ
That really is quite fabulous.
เป็นใครก็ ต้องหัวเสีย โอ
All his own doing.
้ โดนสามจังหวะสามลูกเลยครับแล้วความคมความ
Muller showed real composure then. I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box, only to completely kind of fluff the finish?
เด็ดขาดความใจเย็นของคุณน็อตดู ฮะ ค่อยๆแตะ เลี้ยง
Not him.
ตัวที่ตามมูลเลอร์มาเนี่ยจะเป็นมาร์กอสลองโซ่นะครับดู โอ้โหดู <laughs> ชนกันเองคว่ำไปสองคนนะ คู่เซนเตอร์นะครับ โอ้โหแล้วเป็นงานที่มาร์กอสลองโซ่ต้องหุบเข้ามาแล้วครับวิ่งตามมูลเลอร์ก็ไม่ทันแล้วคุณน็อตใช้จังหวะใช้ เหลี่ยมวิ่งฉีกหนีด้วยนะ
Three without reply. This is becoming a stroll.
ใช้ความใจเย็นสุดๆครับ
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
โอ้ สุดยอด ไปอยู่ไหนมาครับ นี่ นี่ลงเป็นซีซั่นแรกครับ
I'm not sure they can gather themselves.
นี่นัดชิงนะฮะพลาดสามครั้งเป็นสามประตูเลยครับคุณเต๋าแต่ทำเกมรุกขึ้นมาก็เสียบอลไปอีกแล้วฮะเป็นบอลของบาเยิร์นอีกครั้งหนึ่งครับ
Muller. Matthäus.
มาเทอุสเปลี่ยนไปทางซ้ายครับกอเลสกา
Goretzka.
รอลิซ่าเลซูเติมครับ ลิซ่าโอ
Gone for a throw-in.
้ยใจบอลคือ <laughs> เสียจังหวะไปนิดนึงนะฮะกองเต้มาทำลายจังหวะเป็นบอลของ Chelsea แต่ก็เสียบอลไปครับบากาโยโกเสียให้กับกอเลสกา ไป
Now it's Lewandowski.
เลวานดอฟสกี้บังแล้วแทงลูกนี้
Pinged one through here.
ลูมินิเก้แตะแล้วซัดด้วยซ้ายแหมเกือบจะเป็นลูกที่สี่ครับ
Shoot! Great football, shot and save.
อย่างดีที่ติดเซฟปีเตอร์เช็ค ครับ
Oh, it was a first touch to die for, and it set him up beautifully.
กระตุ้น เพื่อนร่วมทีมรุ่นน้องแล้วครับปีเตอร์เช็ค ดูฮะแทงลูกนี้ จับแล้วหวดเลยฮะยิงได้ทั้งสองเท้าอยู่แล้วครับ ลูมินิเก้แต่ก็ยังเป็นลูกเตะมุมของ Bayern Munich เลยครับจะมีลูกสูตรอะไรหรือเปล่าฮะไม่ต้องมีแล้วครับปั่นเข้าไปข้างในหมุน เลอร์โขก
Up to meet it! Sticks it away! And they're at it again in double quick time.
ลูก เตะมุมยังได้ ประตูครับ โอ้โหฝีมือ จังหวะ
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
ความคม ความนิ่ง และ
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
โชคครับ คือลูกเตะมุมเนี่ยเราจะมง ได้หรือมงไม่ได้เนี่ย ต้อง ยอมรับ นะว่าโชค ส่วนหนึ่งด้วยนะครับว่านักเตะขยับดีหรือ
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
เปล่านะฮะจังหวะที่ เทคตัวขึ้นมงนะแล้วเป็นโทมัสมูลเลอร์ก็ ทำให้เป็น
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
ประตูที่สี่ ของบาเยิร์นมิวนิกคุณน็อตแหละครับ ยี่สิบนาที
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
สี่ลูกครับทุกคน นี่นัดชิง ชนะเลิศนะฮะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยน ช่องไปไหน
There could be more on the way.
นะครับ นี่นัดชิงนะ ฮะการที่จะมาถึงนัดชิงนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
And here's Torres. Good challenge, he just stood firm.
แต่ว่าเริ่มต้นดีมากครับคุณน็อต
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
โอ้ โหมาระเบิด ฟอร์มอีกครั้ง หนึ่งในนัดชิงฮะ โอ้นัด
A couple of his teammates were
รอบรองชนะเลิศก็ทำผลงานสุดยอด เช่นกันนะครับมานัดชิงเนี่ยต้องบอกว่าระเบิดฟอร์มได้ถูกนัดถูกเวลาแล้วครับ
very annoyed.
แต่ว่าเวลายังพอมีนะฮะยี่สิบนาทียิงได้สี่ลูกแล้วทำไม
Muller. Alaba.
เจ็ดสิบนาทีที่เหลือถึงจะยิงเพิ่มไม่ได้แล้วฮะคุณเต๋าก็ต้องคิดแบบนั้นแล้วฮะมูลเลอร์พลิกได้จ่ายลูกนี้เลวันดอฟสกี้ตักลูกนี้แปรโอ้โหชนคนเสาไม่ได้
Lewandowski. Hits one!
โอ้โคตรใจเย็น ครับ
Alaba gets it back.
โอ้ไม่ยิงตั้งแต่เลวานแล้วครับ
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
ยังเอาจะเอาชัวร์ นะฮะ นี่
Well, they say that your front lads should be that first line of um, of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and, and help everyone out.
โอ้โห เคลียร์มาก็มาเข้า ทางบาเยิ ร์นอีกครั้งหนึ่งครับ ได้บทต่อครับคุณ น็อต บอลมาถึง อาราบา สามสิบ นาทีผ่านครับสี่ศูนย์ อาราบาอีกครั้งหนึ่งครับ มาติอุส ต่อสั้นๆฮะยังไม่มีช่องก็วนกลับมาก่อนบา
Out towards the flank.
วามาติอุสอาราบา
Matthäus has created one goal already.
เลวานดอฟสกี้ขยับฉลับนิดนึงยังได้อยู่ฮะกอเลสกาแล้ว แทงคืนเลวานดอฟสกี้ไม่ถึงแล้วครับเอ้าแล้วเกือบไปเหมือนกันครับปีเตอร์เช็ค
And he's cut it out.
อย่างน้อยเนี่ยก่อนจบครึ่งแรกนะฮะถ้าเ
Conte. Uh, needed a better pass there.
ป็นไปได้นะคุณเต๋าก็ควรจะต้องเอาคืนมาได้สักหนึ่งลูกก่อนนะครับ
And it's Goretzka.
แต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้โดนบทอยู่นะ <laughs> ขึ้นเกมไม่ได้เลยนะครับมาแล้ว มาเทอุสแหม่ล้ำหน้าครับ
Caught offside that time.
กำลังใจมันมีผลนะฮะโดนสี่ลูกตั้งแต่ ยี่สิบนาทีแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะทำยังไงแล้วครับ <laughs> ก็ต้องเล่นต่อไปฮะเอาเอาสกอตเทปมาปิดตรงช่องสกอร์ไว้ก่อนครับจะได้ไม่กดดัน
Christensen.
<laughs> ไม่เห็นสกอร์ครับอ่ะว่ากันต่อครับยังมี
Werner.
เวลาฮะ
Get the pass he's looking for.
ยังมีเวลาอีกเยอะครับ ฝั่งตรงข้ามยิงได้เราก็ต้องยิงได้ครับฝั่งตรงข้ามกินข้าวเราก็กินข้าว
Alaba.
เหมือนกันฮะเขาก็เป็นผู้เล่นเราก็
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
เป็นผู้เล่นเหมือน กันเขาทำได้เราก็ทำได้ครับ
Just brushed off the ball there.
อะไรครับเนี่ย ชนกันคว่ำไปฮะทั้งคู่แต่ว่าไม่มีเสียงนกหวีดครับเป็นบอลของบาเยิร์นฮะได้บทต่อครับ
Goretzka.
ดาวิดอาราบา มาเทอุส
Matthäus.
เลวันดอฟสกี้มียกมือฮะแต่ว่ายังไม่จ่ายครับปาวา
Pavard.
fake shot fake shot ตั้งแต่ครึ่งสนามครับ อาราบา
And it's Muller.
มูลเลอร์พลิกครับแทงลูกนี้ ลึกไป ครับแรงไปด้วย
Check can claim that.
เข้ามือของปีเตอร์เช็คครับ กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกครับ
Christensen.
Bayern Munich ของคุณน็อตนะฮะยังนำอยู่สี่ประตูต่อศูนย์นะฮะ
De Bruyne.
Chelsea ของคุณเต่าลำบากแล้วครับตอนนี้ โดนแย่งกลับไปอีกแล้วครับโทมัสมุลเลอร์ กำลังจะหมด
Now it's Lewandowski.
ผู้ตัดสินไม่ให้โอกาสแล้วครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับโอ้โห
And it's half-time here.
ชิงความได้เปรียบไป เยอะเลยนะฮะโอ้
Well, that flew by.
โหคุณเต่ายังไม่มีโอกาส
It was breathless stuff.
ได้ยิงเลยนะครับ
It's been one-way traffic here after the first forty-five minutes.
ต้องบอกอย่างนี้นะฮะนี่ เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
A relentless barrage that looks set to continue.
แล้วฮะ ดูกันให้จบให้โอกาสทั้งสองท่าน ด้วยนะครับ
Yeah, I think the first half performance that showed attack being the best form of defence.
บางที มันก็ ไม่ใช่วันของเรานะครับ ไม่มีใคร ที่เล่นเก่งไปได้ทุกนัด
If they're in the face of the opposition that much, then
นะครับแม่ คุณเต๋า
there's little they can do in return.
มาถึงรอบรองเนี่ยไม่
And I'm, I'm not sure how long
ธรรมดาแน่นอนนะ ครับเพียงแต่ว่า เริ่มต้นไม่ดีนะฮะแมตช์นี้ก็เป็นอีก
they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far.
หนึ่งแมตช์นะครับ เริ่ม ต้นไม่ดีเนี่ย มีชัย
And we're already back underway here.
ก็ลำบากนะฮะเริ่ม ต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งฮะเริ่มต้นไม่ดีก็มีชัยยากครับ
Oh, good interception.
อ่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะสู้กันต่อครับ เป็นโอกาสของ
And here's Torres.
Chelsea บ้างครับตอเลสแวร์เนอร์คืนเมสัน
Werner. It's got through to him.
เมาส์มีโอกาสแล้วครับเมาส์ปาด คืนแวร์เนอร์ยิงลูกนี้เอาละได้มา
Werner, he's had a go!
หนึ่งประตูต่อสี่ครับ
In it goes!
เอาแล้วครับประตูความหวังของ Chelsea มา แล้วครับจากติโมไว
Oh, high quality goal.
เนอร์ฮะ
Lovely first touch, sumptuous second.
นี่ความนิ่ง กลับมาแล้วครับ อืมขอให้มีโอกาสได้ทำเกมรุกบ้างครับ นี่ แหมช่วงครึ่งแรกเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำเกมรุกเลยนะโดนคุณน็อตเนี่ยขึงแล้วก็บดอยู่นะครับแล้วโดนไปสี่ลูก แล้วพอมีโอกาสได้ทำเกมรุกบ้างแบบนี้นะฮะมันก็ต้องเรียกความมั่นใจกลับมาแล้วครับได้ประตูหนึ่งลูกแบบนี้นะครับ อ่ะ มันน่าจะยังไม่ช้าไปครับ ฝั่งตรงข้ามเขายิงได้เยอะเราก็ต้องยิงได้บ้างครับเราต้องคิดบวกเข้าไว้ครับ <laughs> ในฝั่งของของคุณน็อตเองนะครับมาถึงแบบนี้แล้วก็ต้องเอาให้สุดครับ
Mateus. And it's Muller.
การให้เกียรติคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดก็คือการเล่นเต็ม ที่ฮะไม่ใช่ว่า
Thiago Silva.
นำสี่ศูนย์แล้วแบบผ่อนฝีมือตัวเองลงนะฮะแบบนั้นถือว่าไม่ให้เกียรตินะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรต้องใส่ให้เต็มเม็ดเต็มเหนียวนะครับ
Conte. De Bruyne. Torres.
ถึงแม้จะยิงนำเยอะแล้วก็ต้องใส่ให้เต็มที่นะฮะนี่คือการให้เกียรติการแข่งขัน
Conte. Werner.
อย่างแท้จริงแล้วครับ
He's through.
ดูเหมือนคุณเต๋าจะกลับมาแล้วนะฮะดูการต่อบอล
And he's straight offside.
ดูเนียนตาขึ้นแล้วก็ความแม่นยำสูงขึ้นนะครับแต่ว่าลูกนี้แหมล้ำหน้าไปนิดเดียวครับ ครึ่งก้าวครับ บางจังหวะอะไรผมเสียงแหบไปนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> โอ้ยช่วงนี้มีบอลแล้วก็นอนน้อยด้วยแล้วก็
Oh, what's he done?
โอ้โหมีการแข่งขัน BCL ยูโรด้วยนะครับติดตามรับชมนะฮะตอนนี้ซีซั่นที่หกสิบสองครับ BCL ยูโรสองพันยี่สิบนะ ครับเป็นการแข่งขันแบบ
Now it's De Bruyne.
full ทีมชาตินะครับตอนนี้เริ่มการแข่งขันแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวมีคลิปการแข่งขันมาให้รับชมกันนะครับตอกส้นมาเมสันเมาส์จิ้มต่อไม่ถึงแวร์เนอร์นะครับสีแดงเต็มไปหมดเลย
He's left his man. Goretzka.
เป็นบอลของบาเยิร์น
Goretzka goes looking.
คุณ น็อตจะยิงเพิ่มได้หรือเปล่าครับเอาสะดุดฮะติโก้ซินวาหนุนขึ้นมาสูงแล้วแย่งบอลกลับไปได้เป็นโอกาสของ
Werner.
Chelsea ตอเลส
Questions were asked, and he's given the answers.
ตามไปเก็บบอลไม่ได้ครับ ที่สำคัญต้องไม่เสียประตูเพิ่มเลยครับเชลซีเลวานดอฟสกี้ลูมินิเก้หลุดมาแล้วยิงหวดลูกนี้ยังติดมือของปี
And it's Lewandowski. Good ball. Has a go!
เตอร์เช็ค
Great save. That was not easy.
นี่ละ
Well, Peter, I would say it was worth a try.
วินาทีที่ สำคัญก็คือผู้รักษาประตูแล้วครับของ Chelsea จะต้องไม่โดนเพิ่มแล้วฮะ ห่างสามลูกนี้ก็ยากแล้วนะฮะโอ้โหใส่บอลขาวมาห้าคนครับเพื่อควบคุมค่าพลังทีมไม่ให้เกิน สี่พันสามร้อย นะฮะก็สามารถทำได้ครับแบบนี้ เอาละฮะส่ง super sub ลงมานะครับจิโอนี่เอลแบร์ครับลงมายืนคู่กับคิงซี่โคมองครับ ก็คล้ายๆกับนัดรอบรองชนะเลิศเลยนะฮะคุณ น็อตจะส่งเอลแบร์ลงมาเล่นในช่วงท้ายเกมนะฮะเพื่อ
So can they do it again?
หวัง skill super sub ทำงานแล้วครับ เอาละฮะมาดูจังหวะลูกเตะมุมครับ เรียกมาแต่ว่าเปิดเข้าไปโคกอีกที นึงอ่า
Thiago Silva with the clearance.
สกัดได้ครับจังหวะนี้ Chelsea แต่ยังเป็นบอลของบาเยิร์นจ่ายฉลับเอาแล้วครับเป็นโอกาสของ Chelsea บ้าง
Werner already, of course, on the score sheet.
แวร์ เนอร์พักได้ครับมีตัวคนเดียวครับต้องรอกองเต้จ่ายคืนแวร์เนอร์ซ้ายมีเติมแล้วครับลูกากูลงมาใหม่นะครับกองเต้กองเต้
Conte. Conte.
คืนลูกากูแตะลูกากูยิงติดเซฟโอลิเวอร์คาน
He could be in here. Shot a goal!
ลูกากูเคยเล่นให้กับ Chelsea นะเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อน
Lukaku! Oh, top draw save from the keeper.
โอ้จ่าย มากครับคุณน็อต มีภาพให้เห็นในช่วงครึ่งหลังแล้วครับลูกากู โอ้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับเควินเดอบอย นี่เป็นรวมอดีต ดาวดังของ Chelsea สมัยก่อนนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดังนะฮะเดบอยกับลูกากูเคยเล่นกับ Chelsea แต่ว่ายังไม่ใช่ช่วง ที่สูงสุดณตอนนี้นะฮะ เปิดลูกนี้
And that's been levered clear.
<laughs> บาโกโยโก้โฉบมามงลิสเจมยิงยัดเลย
Has a pop!
บุกหนักแล้วครับตอนนี้ Chelsea ของคุณเต๋าโอ้ไม่ยอมแพ้จริงๆครับ
Hernandez plays it forward.
เวลายังไม่หมดนะฮะอย่าเพิ่งนับศพทหาร
Alaba.
<laughs> แต่ตอนนี้บาเยิร์นได้บอลแล้วครับโคมองเป็นจังหวะได้เปรียบครับลูมินิเก้คือมาที่โคมอง
Coman.
เอลแบร์ยังไม่วิ่งฮะลูมินิเก้มาที่เอลแบร์จับโดนกระแทกยิงติดเซฟปีเตอร์เช็ค
Real chance!
นี่นะครับ
Outstanding save to keep that out.
วินาทีที่สำคัญครับ
Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
กองหน้า ยังยิงเพิ่มไม่ ได้กองหลังก็ ต้องไม่เสีย ประตูเพิ่มดู หูติโก้ซินวากระแทกเอลแบร์ เสียหลักไปเลยนะฮะแล้วแต่ก็ยัง จิ้มได้นะครับเหมือนจะลอดขาปีเตอร์เช็คครับแต่ว่าติดไข่นิดนึง <laughs> บอลกระดอนออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมมาไทอุสเปิด โค้งลูกนี้เอลแบร์
Massive leap! And the ball's come out.
ตัวซ้ำยังอยู่ ครับอาราบาอาราบาอาราบายิงติดบล็อกเดอะบอยโอ้โหจังหวะยังได้ต่อเนื่องครับบาเยิร์นอาราบาอีกครั้งหนึ่งครับ
Chooses to go back. And it's Alaba.
นวดอยู่ขึงอยู่ ต้องเอาให้ได้ฮะถ้าเอาไม่ได้ต้องยิงให้บอลตายไปครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนสวนเนี่ยลูมินิเก้แทงลูกนี้กอเลสกาสองลูกนี้ติดมือปีเตอร์เช็คโอ้โห
Alaba. It's Goretzka! That is a class save. He had to be at his best.
เหนียวถูกที่ถูกเวลาครับปีเตอร์เช็ค ดูครับ กอเลสกาซัดด้วยซ้ายยังติดมือซ้ายของปีเตอร์เช็คครับ ยิงซ้ายติดซ้ายครับยังเป็นลูกเตะมุมของบาเยิร์นฮะเหลือสิบนาทีนิดๆเท่านั้นเองฮะ
Played it short.
เกมรับที่ดีที่สุดก็คือการลุกนี่แหละครับเปิดตักเข้าไปจุดนัดพบ ปีเตอร์เช็ครู้ทันแล้วครับแต่คุบต้องรีบแล้วครับเหลืออีกสามลูกนะฮะกับสิบนาที
Conte.
บอลอยู่ที่กองเต้จ่ายติดต้องเน้นเลยฮะต้องไม่เสียบอลง่ายๆแล้วครับฝั่ง Chelsea
Thiago Silva.
เตียโกซินวา
De Bruyne.
เดอะบอยป้ายมาที่เมสันเมาส์ ยัดไปฮะแวนเนอร์ลูกากูขยับลูกากูจับ
Werner. Lukaku.
ได้ครับ เข้าขวาคืนแวนเนอร์แตะกดด้วยซ้ายไปแล้วครับติดบล็อกบาวเออร์ยังอยู่ที่เมาส์ลูกากูลูกากูถลำยังไม่ล้ม
He could be in here. And here's Lukaku.
ฮะลูกากูแตะแล้วซัดด้วยซ้ายอ้าวแล้วครับวิ่งไปเก็บบอลดิครับตู้เย็นตู้เย็นต้องเก็บบอลครับไม่ใช่วิ่งมาที่ธงแบบนี้ไม่ได้โชว์เสื้อแบบนี้ไม่เอา
And he's away. He's gone for it. No mistake. Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
ต้องเก็บบอล <laughs> ดูครับ
Well, considering he has a bit of a, a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
ล้ม ยากครับความ แข็งแกร่งเก้าสิบเก้า อยู่แล้วนะลูกา กู โดนกระแทกแบบนี้เนี่ย
It was both careless and costly from where I'm sitting.
ล้มยากอยู่แล้วครับตู้ เย็น โอ้ดูครับ เหมือนแซะบอลนะฮะเอเนเดสแต่ว่าลูกากูเสียเหลี่ยมไปนิดนึงฮะบาวเวอร์พยายามที่จะมาเข้าสกัดช่วยนะครับแต่ว่า คุณน้องเต๋า <laughs> คุณน้องเต๋า คุณเต๋าแตะหลบนิดนึงนะครับเอาละเหลือสองลูกครับ
So is this the start of a comeback?
โอ้โหแต่สอง ลูกกับอีกไม่ถึงห้านาทีฮะยังไม่รวม ช่วงทดเจ็บนะครับ
Well, that had to be more accurate.
ตัดได้แล้วครับ Chelsea โอ้โหมาแรงกันในช่วงครึ่งหลังครับลูกากู
Werner. Lukaku.
ลูกากูแวนเนอร์คืนมา ที่ลูกากูแตะ
What a ball this has turned out.
จิ้มแว
And the shot!
นเนอร์โอ้โห
They've scored!
โอ้ยเก็บบอลต้องเก็บบอลครับลูกที่สาม
And what a climax we have here!
ลูกที่สามของ Chelsea ไม่ใช่ฮะคือถ้าใน PES พี ซีเนี่ยเขาจะวิ่งไป
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
เก็บบอลนะครับ แต่ PES Mobile ไม่ได้ใส่ฟังก์ชันแบบ นั้นมานะครับ <laughs> ดู ว่ายิง ซัดด้วยขวา โอ้โห ทันหรือเปล่าครับแบบนี้
That was all very well drilled.
แบบนี้ทันหรือเปล่าฮะลูกากูลงมาช้าไปหรือเปล่าครับนี่ เข้าขากับแวนเนอร์ดีจังเลยฮะ อีกตัวหนึ่งหนาอีกตัวหนึ่งเร็วนะครับ อีกตัวบางอีกตัวพลิกแล้วอีกตัวหนึ่งวิ่งแบบนี้ซัดด้วยขวา ยังเหลืออีกหนึ่งลูกครับโอ้โหเหลืออีกหนึ่งนาทีฮะ
This is threatening to become a really good game.
นาที ที่แปดสิบแปดแล้วนะตอนนี้
No doubt as to who has the momentum here now.
ไม่แน่นะ ครับขอเสมอไว้ก่อน
The only doubt is how many is coming.
ถ้าเสมอก็ต้อง ต่อเวลาพิเศษนะครับถ้ายังเสมออีกก็จะต้องตัดสินแชมป์ด้วย การดวลลูกจุดโทษครับ
It has got through to him.
มาดูจังหวะนี้ฮะโคมองปิดกล่องได้หรือเปล่าไม่ได้ฮะเอาละครับเป็นโอกาสของ Chelsea ฮะโอกาสสุดท้ายครับ
Official showing that there will be three minutes of added time.
ทดสามนาที หมดไปแล้วหนึ่งนาทียังไงครับคืน ทางซ้ายครับเควินเดอะ
It is just a question of running down the clock now.
บอยเดอะบอย speed ไป ทางโล่งครับทางสะดวกครับไฟ เขียวไม่มีใครขวางไฟเขียวแทงลูกนี้
Gets away from his opponent.
ลูกากูบังพลิกครับใช้ความหนาคืนมาที่เดอะบอยเดอะบอยตั้งป้อมเมสันเมาส์เคาะมาที่อลองโซ่ครับเติมขึ้นมาแวนเนอร์ซัดลูกนี้โอ้ติดบล็อกไม่ได้โอ้ย
Now it's Lukaku. De Bruyne. Oh, he's in! Werner shoots!
เคลียร์ออกมาก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห
They've managed to get it away.
เกือบทำได้ครับน้อง
And that's it.
เต๋าเกือบ
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
comeback กลับมาได้ ครับโอ้โห คือมาแรงกันในช่วง ครึ่งหลังครับ
Just one between them. So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
แม่ ครึ่ง แรกเนี่ยพลาดไว ไปหน่อยพลาดเยอะไปหน่อยฮะ
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central position.
เหมือนคุณน็อตก็แผ่ว ไปด้วยนะครับโอ้โหครึ่ง หลัง แต่สุดท้ายนะครับผมก็ยื้อไว้ที่สี่ลูกต่อสามนะครับผมก็เป็นฝั่งของคุณน็อตนะครับลงเล่นเป็นซีซั่นแรกนะครับคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะฮะถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะฟอร์มแบบนี้นะครับผมจับตาฝีมือกันยาวๆนะครับส่วนคุณเต๋านะครับมาถึงคู่ชิงชนะเลิศได้ถึงรองแชมป์แบบนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเราอย่าตัดสินการ เล่นด้วยแค่การเล่นนัดเดียวนะฮะดูผลงานย้อนหลังด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ